แม่นหลังนี้บ่ได้ ครูครับ มาทำความสะอาดครับ มีคนอยู่บ่น้อนี่ ครู โอ้จับหรอกเว้ย โอ้ครู
แม่นคนที่มาทำความสะอาดบ่จ้า
เอ้าแล้วเจ้าคือไปอยู่หลังนั้นครับครู
อ๋อ อันนี้บ้านพักข่อย
เอ้าเราเรานี่เฮียนผู้ใดครับ
ข่อยก็บ่รู้
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋านี่มาต้องปวดทันแล้ว รับตา หันไปทางหมด อุ้ย
โอ้ย
รับตาเนี่ยออกไปเลยไม่ต้องมาลอยเบิง โอ๊ยเป็นยังคือยังต่ำนั่นต่ำนี้
ก็กูบอกให้ผมรับตาแหม
โอ้ย
โอ้มันสิสอดคอเจ้าดิ เบิ่งผมไม่เย่จนล่าแล้ว
อย่าเปียกเด้ออย่าให้ถึงน้ำ
โอ้เอา
เอามานี่
เอา โอ้ให้พันหนึ่งเลยบ่ครับ
บ่ ให้ห้าร้อย ทอนมานำ
โอ้บ่มีตังค์ทอนแล้วบ่มีแบงค์ห้าร้อยบ่ครู
มันมีอยู่สี่ร้อยเอาอยู่บ่
สี่ร้อยก่อนก็ได้ เดี๋ยวมื้อหลังมาเก็บนำใหม่ดอก อัน นี่คัน มีหยังก็ เอิ้นใส่ผมได้ตลอดยี่สิบสี่เด้อครู
อืม
มื้อนี้ผมไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
อิหยังอีกนี่ป้อง
เซกเวไงพ่อ
เฮ้ย เซ็กเว มันเท่าไหร่นั่น
ก็ แสนนิดๆอ่ะ
แสนนิดนิด แล้วมึงจะไปเฮ็ดหยัง
ขับไปทำนาพ่อ
เซ็กเวนี่ไปทำนา เฮ็ดโตคือคนมีเงินเนาะมึง
ก็หนูลูกพ่อไง
อีห่ามึงเอ้ย หาแต่แนวเสียเงินให้กู
บ่กินบ่
บ่ค่อยอยากปานใดแหม
แซ่บเด้ กินรอด
กูคือเสียดายเงินสี่ร้อยกูแท้วะ
เร็ว เอามือแหม
ฮะ
ใส่มือ เอามือหยิบ
มันสิคือบ่ล่ะ
เออ เห็นมั้ยเนี่ยเขาเห็นกันหมดนั่นแหละ จับ นั่นละ จับบ่บัดนี้ กินนี่แล้ว เอาไปเบิ้งหนังบ่
อีปอบมึง ได้คืบสิเอาศอก ต้นอยู่เบื้องหลังไงอย่างอ่ะ
แน่นอยากเบิ่ง หนังผี
หนังผีเลยบ่
อืม
บ่เอาดอก อ้ายย้านผีตั่ว
แล้วไอ้ายสิเบิ่งเรื่องใด
นั่นน่ะ เรื่องนั้นน่ะ
เรื่องนั้นนะ
แม่น
หนังผีแหละเนาะ
บ่
จ้า
ถ้าสมมุติอ้ายหัวใจวายขึ้นมาไผสิรับผิดชอบ
ไม่มีผู้ใดตายย้อนหนังผีหรอก กินเข้าไปฮะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ
เป็นไฟ
อิหยังก่อ
เป็นไฟ
Wi-Fi
มันทอด
บักปอง
อืม
มึงมานอนหยังอยู่นี่ มึงคือบ่ไปเฮ็ดนา
เออน่าพ่อ
รถยืนที่มึงซื้อมา กูถือว่าเป็นการลงทุนในการเฮ็ดนาให้มึงแล้วเด้แสนหนึ่งได้มึง รถนี่หยัง แพงกับแพงขี่ก็บ่ได้
ป๊อด พ่อมึงเราคือให้เหรอวะ ว่าแต่มึงโทรมามีหยังให้กูซอยล่ะหัวหน้า
เฮ้ย เอาดีๆนะ เอาให้คุ้มเงินกูล่ะ
เออเดี๋ยวกูจัดการให้เพื่อน
เฮ้ยจ่าลอด ปล่อยรถอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลูกพี่ รถกูนั่นมีระบบออโต้ไพลอตมา สามารถแล่นเองได้สบาย
เฮ้ยอย่าลืมเด้อได้เงินแล้วอย่าลืมเลี้ยงกูเด้อขวดน้อยเด้อ อี
จำเป็นอย่างกูต้องเลี้ยงมึงวะ
อ้าวอ้าว
เงินนี่เพื่อหีเท่านั้นเว้ย
ปาดโธ่กล้าว่าสิบ่
โอ้ยแน่นอนหรอกกูเนาะ
จ่ารอด เฮ้ย
เออ
ยัง
ปาดโธ่
รถมึง
มึงบอกสิได้ยังไงเอาเออได้วีซ่าลืมคู่ลืมไข่บ่เอามาค่าคู่ค่าไข่นะ
เอา กูบ่ลืม กูจะลืมให้หยัง
รถรถมึงออโต้พังหรือเปล่าจ่ารอด
ขวดน้อยขวดน้อย ขวดน้อย
เว้ย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
มื้อนี้แม่ไปหาฤกษ์หมั้นกับพระอาจารย์มาแล้วได
แม่ หนูก็บอกแล้วเดะว่าหนูยังบ่ทันพร้อม
เราเป็นแม่หญิงเราเว้าจั่งซั้นบ่ได้ได เราเสียหายเดะนี่
แม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อ อ้ายจอร์จโทรมาพอดี